สวัสดีค่ะ มากินราดหน้าหมูหมักนะคะทำเองค่ะทำเองนะคะ นี่นะคะ ใส่ผักคะน้านะคะ ก็ผักเต็มจานเลยใส่เส้นเอ่อเส้นหมี่กับเส้นใหญ่นะคะ ปนกันค่ะมีทั้งหมี่มีทั้งใหญ่นะคะ เดี๋ยวเช็ดช้อนก่อนนะคะ จะกินทั้งทีต้องเช็ดช้อน นี่ค่ะราดหน้าเส้นใหญ่ กับเส้นหมี่นะคะ โรยพริกน้ำส้มไปเรียบร้อยแล้ว เราหมักเองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะต้องใช้แป้งมันด้วยนะคะเวลาหมัก หมูจะได้นุ่มๆนี่ค่ะ นี่ ใส่ข้าวโพดด้วยค่ะ นี่ค่ะเส้นใหญ่แล้วก็มีเส้นหมี่ใส่รวมกันนะคะ แซ่บๆเลยจ้ะ ใส่พริกป่นไปด้วย มาเราทำเองเนี่ยจะคุ้มค่ามากเลยนะคะ ใส่ไข่ ตอนหมักต้องใส่หมักหมูต้องใส่ไข่ด้วยนะคะ แป้งมันเครื่องปรุงรสหมักไว้ ประมาณชั่วโมง เราจะปรุงรสไปเลยนะไม่ต้องใส่อะไรมาก ให้กลมให้ให้เข้าเราไม่ต้องไปเติมน้ำส้มอะไรเราจะปรุงไปในหม้อเลย ชามใหญ่ อร่อยไปด้วยกันนะคะ ใส่ข้าวโพดก็อร่อยนะคะข้าวโพด ข้าวโพดอ่อน เมื่อเช้าตัดต้นไม้ตกแต่งต้นไทร สบน้ำหมัก อร่อยไปด้วยกันเลยนะจ๊ะมีเส้นอันนี้เส้นหมี่ เราทำสองเส้นนะคะ ซื้อเขากินน้อยทำเอง หมักหมูก่อน แล้วก็มีไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าแขนงนานะคะมันจะอ่อนออก ใส่ไข่ด้วยนะคะราดหน้าเรา ราดหน้าหมูหมัก อร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อย อร่อยด้วยกันค่ะ ข้าวโพดอ่อน ก่อนที่เราจะทำแล้วก็ต้องต้มต้มผักไว้ก่อนนะคะ ให้เปื่อยๆเวลาเราทำราดหน้าแล้วลงไป ไม่ไม่ต้องเอ่อทำอะไรมากเลยนะคะเพราะว่า ผักมันเปื่อยถ้าผักแข็งเราก็ต้มให้เปื่อยนะคะ มันก็จะทำได้ง่าย ผักก็ได้นุ่ม นี่เราถ่ายสองช่องนะคะ เอาเอากล้องมาประกบกันนะคะ ประกบกันแล้วก็ถ่าย รู้สึกว่าง่วง หมูนะคะที่หมักเอาไว้เนี่ย ถ้าหมักแล้วนะคะ เรามาทอดกรอบอร่อยมาก หมูจะไม่เหนียว ถ้าเราหมัก เลยเป็นว่าราดหน้าหมูหมัก จะนุ่มค่ะ เวลากินไปแล้วนะคะเคี้ยวไปเนี่ยมันจะ ยุ่ยเลยนะคะหมักหมูเอาไว้เนี่ย น้ำอร่อยนะคะ น้ำราดหน้า เราทำเราทำเองแล้วก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้ เร็วมากเลยนะคะจะเที่ยงอะ เวลาเร็ว กินแต่ผักผักเยอะๆ ผักเยอะๆอร่อย ก็โอเคจะหมดเลยนะคะเนี่ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะทานอะไรนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่นะคะ